ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะฮะ เป็นช่วงฤดูกาลหน้าฝน ฝนจะตกชุก ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู ก็มักจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นฤดูกาลที่เลี้ยงยากที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมมีประสบการณ์ ฤดูกาลนี้ต้องดูแลเอาใจใส่ อย่างมากมายเลย ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ เป็นประจำ ก็จะออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็มีประเด็นที่จะมาพูดคุยและก็มาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลหมู ช่วงระยะเวลาที่ฝนตกชุกเช่นนี้นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับหมูมันก็มักจะ ป่วยออดแดดๆนะครับก็เหมือนคนนี่แหละครับ ความชื้นในอากาศ อุณหภูมิไม่คงที่นะครับ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นธรรมดารักษาสุขภาพของตัวเอง นี่เรามารักษาสุขภาพหมูกันดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้ ประเด็นหลักๆนะครับ ช่วงนี้โดยเฉพาะหมูเล็กๆรุ่นนี้นะครับต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเพราะว่าเพิ่งคลอดนะครับ อวัยวะภายใน ความสมบูรณ์ต่างๆเขายังไม่มียังไม่พร้อมนะฮะ ปัจจัยสำคัญ ในการที่จะดูแล ผมจะเน้นไปที่ความอบอุ่นนะฮะ ไฟกกต้องมีนะครับ หลายท่านนะครับที่ไม่ชอบจะกกไฟ ก็จะทำให้เกิดท้องเสียบ้างป่วยรอแดดบ้างแล้วก็จะรักษายากนะครับ นี่เป็นหมูเพิ่งได้ สามสี่ วันนะครับเพิ่งคลอดผมก็จะทำแบบนี้นะครับบ้านๆเป็นวิธีการง่ายๆนำไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนแม่พันธุ์นะฮะ แม่พันธุ์ ช่วงนี้ก็รักษาไปตามอาการนะครับถ้ามีนะฮะ แต่ส่วนมากแม่พันธุ์จะไม่กระทบถ้าพื้นคอกเราสะอาดนะฮะพื้นคอกสะอาดแห้งสม่ำเสมอนะฮะ ฝนตกอย่างนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะ ตกมาสองวันแล้วสามวันแล้วยางเข้าสามวันแล้วนะครับ และทีนี้ปัญหามันขึ้นอยู่ว่า สิ่งที่ตามมาในฤดูฝนนี้นะฮะ นี้ไม่พ้นเรื่องไอจามแล้วก็หมูเล็กขี้ไหลนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไอกระแทกเนี่ย หนักนะฮะ สาเหตุมันเกิดมาจากอะไร สาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นคอกเราไม่แห้งไม่สะอาดเพียงพอนะฮะการบริหารจัดการไม่ดีพอนะครับ แล้วก็ให้อาหารไม่เต็มที่นะครับอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราให้อาหารอย่างเต็มที่เขากินอุดมสมบูรณ์บริโภคดี ภูมิต้านทานเขาก็จะดีตามไปด้วย แล้วก็จะไปเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายด้วย โดยเฉพาะนะครับบอกเลอะนะ ช่วงนี้ฤดูนี้แก๊สจะเกิดมาก แก๊สนี่ก็ทำให้หมูไอจามได้นะครับ พวกแอมโมเนียเราควรที่จะปล่อยทิ้งนะครับปล่อยทิ้งวันละสองรอบได้ยิ่งดี ส่วนจะล้างคอกล้างพื้นนั่นก็เอาวันละครั้งก็เห็นตามสมควรแต่สำหรับผมผมก็จะ ล้างวันละครั้งนะครับนี่เป็นหมูรุ่นที่ กำลังอันตรายแหละครับในช่วงนี้กำลังจะเจริญเติบโต นี่ครับบรรยากาศ รอบนอก ก็จะตกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันแหละฮะวันนี้นะ พวกแมลงสัตว์ต่างๆก็ต้องคอยระวังนะครับพวกยุงก็ไปถางออกซะนะฮะ รอบๆบริเวณนะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดการไอกระแทกเนี่ย ระบบทางเดินหายใจเนี่ย จะขุนไม่ค่อยโตนะครับ ดังนั้นแล้วก่อนที่จะลงขุนลงอะไรก็ควรที่จะให้ วัคซีน สำหรับระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ ส่วนหมูพวกนี้นะครับถ้าเราให้กินให้บริโภค ได้เรื่อยๆตลอดทั้งวันเนี่ย มันก็จะทำให้เขาอบอุ่นร่างกายและก็พอที่จะ ทำให้เขาแข็งแรงไปด้วย สำหรับหมูรุ่นนี้ก็จะบริโภคอยู่ที่ประมาณสองกิโลกว่าๆต่อวันนะฮะต่อตัว ถามว่ารุ่นนี้ ยังให้ไฟกกอยู่ไหมไม่ต้องแล้วครับนะรุ่นนี้ไม่ต้องแล้ว เพียงแค่ อย่าให้เฉอะแฉะมากจนเกินไปตลอดทั้งวันต้องมีแห้งนะมีที่แห้งเขาอยู่แล้วก็มีอาหารให้เขาเพียงพออย่างเพียงพอนะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาไปได้สำหรับฤดูนี้นะ และความเครียดนะครับความเครียดก็เช่นเดียวกันนะฮะ หมูรุ่นนี้ก็มีความเครียดเยอะนะ คลายเครียด วิธีคลายเครียดที่จะไม่ให้หมูอ่อนแอ ก็มีหลากหลายวิธี ถ้าใครปลูกต้นกล้วยอยู่เนี่ย โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าก็ลองหั่นหั่นให้เขากินนะฮะคลายเครียดได้ดี แล้วก็เป็นการ ช่วยบรรเทาในการขี้เหลวขี้ไหลด้วยนะครับ นี่เป็นเทคนิคแบบโบราณนะครับที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับหรือแม้แต่กระทั่งหญ้านะ หญ้าหวงหญ้าหวานเนี่ยใช้ได้นะครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่หญ้ากำลังงอกงาม แต่การให้หญ้าเนี่ยควรคำนึงอยู่อย่างนะครับ อย่าให้หญ้าที่เป็นหญ้าอ่อนจนเกินไป บางท่านหลายท่านนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ๆได้ยินแค่ว่าให้หญ้ากินก็เร่งเลยหญ้าอ่อนหญ้าแก่ไม่สนนะครับเอาให้กินเลย สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้หมูท้องอืดนะครับ และก็แหล่งที่มาของหญ้าก็ควรระวังนะฮะ เดี๋ยวจะไปนำเชื้อโรคมาอันนี้ก็ ดูแลกันนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับส่วนสำหรับหญ้าที่เหมาะที่จะให้หมูก็ควรที่จะมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า วัน นั่นคือหญ้าที่เหมาะที่จะทำให้หมูเราไม่ได้รับผลกระทบมากมายนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการดูแลหมูในหน้าฝน ช่วงที่ฝนตกชุกเช่นนี้นะครับ ส่วนหมูรุ่นนี้ก็หย่านมยังไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษหน่อยนะฮะ เป็นช่วงที่กำลังอันตรายนะครับช่วงนี้กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างโครงนะฮะโปรตีนก็ต้องให้อาหารที่มีสูตรโปรตีน สูงๆหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งให้อาหารลดต้นทุนนะครับ หมูรุ่นนี้ช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมในการให้อาหารลดต้นทุน ก็เข้าใจแหละนะครับว่าทุกท่านก็อยากจะลดต้นทุน แต่การลดต้นทุนมันก็ต้องมีจังหวะ จะโครนจะให้ตอนไหนช่วงไหนก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับผมเคยทำไว้แล้ว ว่าช่วงไหนควรที่จะเร่งช่วงไหนยังไม่ควรที่จะเร่งช่วงไหนที่ ควรให้อาหารลดต้นทุนนั่นก็คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็ขอบอกก่อน ก็นำไปใช้ได้ผมใช้อยู่เห็นผลอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม